ครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเตรียมตัวนะครับที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะครับแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเรียนคณะอะไรดีหรือว่าจะประกอบอาชีพอะไรต่อไปหลังจากที่เราจบมหาวิทยาลัยไปแล้วนะครับหรือว่าคนที่รู้แนวทางแล้วว่าอยากเป็นสายแพทย์อยากจะเป็นหมอฟัน โบ๊ทให้คำตอบได้ครับผมตั้งแต่ขั้นตอนแรกแต่การเตรียมตัวนะครับที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างต้องแบ่งเวลาอ่านหนังสืออะไรยังไงกันบ้างนะครับรวมถึงพอเข้าไปแล้วเนี่ยตลอด6ปีเต็มนะครับในสายของคณะทันตแพทย์เนี่ยเราต้องเรียนอะไรบ้าง มีต้องเจออะไรบ้างนะครับ แล้วก็รวมถึงกิจกรรมให้ทำหรือรวมถึงการแบ่งเวลาเทคนิคต่างๆ ตลอดการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยในคณะทันตแพทย์นะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาร่วมฟังกันนะครับ ในงานนี้เลย Eduzone Expo นะครับ 2017 ในชื่อว่ามันชัดมากนะครับ ในวันที่ 23 แล้วก็ 24 พฤษภาคมนะครับ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ เวทีกลาง เตรียมกระดาษจดนะครับ เตรียมตัวกันมาให้ดีแล้วก็เตรียมคำถามมาด้วย แล้วเรามาเจอกันครับ